ตัวอย่างที่ 10 ก๊าซไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่ง ปริมาตร 20 ลูกบาศก์ เปลี่ยนนะ 20 ลูกบาศก์เซนติเมตร เกิดปฏิกิริยาการสันดาปกับก๊าซออกซิเจน 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 100 ลูกบาศก์เซน และไอน้ำจำนวนหนึ่ง เมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดมีก๊าซออกซิเจนเหลือ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงคำนวณหาสูตรโมเลกุลของก๊าซไฮโดรคาร์บอนนี้ โจทย์อยากรู้สูตรโมเลกุล โจทย์ข้อนี้ต่างจากโจทย์ข้อ 9 ข้อ 8 ยังไง ยังไงคะ บอกออกซิเจนที่ใส่ลงไป แล้วบอกว่าพอปฏิกิริยาสิ้นสุดเหลือออกซิเจน 50 นั่นหมายความว่าก๊าซออกซิเจนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซไฮโดรคาร์บอน 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่ใช่ 200 ไหมคะ ไม่ใช่ มันใช้แค่เท่าไหร่ ใช้ 200 ใส่ไป 200 แล้วเหลือ 50 นั่นแสดงว่าใช้ก๊าซออกซิเจนในการทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซไฮโดรคาร์บอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่ ก็คือเอา 200 ลบ 50 ใช้ไปเท่าไหร่คะ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบอ่านโจทย์ดีๆด้วยระวังด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะ H X H Y บวกก๊าซออกซิเจน ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำก๊าซไฮโดรคาร์บอนเท่าไหร่ 20 ลูกบาศก์เซน ทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจนเท่าไหร่ นี่ 150 ลูกบาศก์เซน ได้คาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ ไหน100 ลูกบาศก์เซน ส่วนไอ้น้ำบอกไหมไม่บอก แล้วก็ไม่ถามไม่เป็นไรอันนี้ก็ A ลูกบาศก์เซนนะคุ้นไหม จากนั้นทำไง เอาอะไรหารตลอด เอา 20 ไหม ไม่ใช่ 20 ต้องเป็นเท่าไหร่ 10 ค่ะ ถ้าเอา 20 หารตลอด ตัวเนี้ยมันจะเป็นผลลัพธ์มันจะเป็นจุดทศนิยมนะงั้นเอา 10 หารตลอด ก็จะเป็น 2 ลูกบาศก์เซน อันนี้ล่ะ 15 ลูกบาศก์เซน เห็นไหมอันนี้ 10 ลูกบาศก์เซน และ A ส่วน 10 ลูกบาศก์เซน ใช่ไหม2 โมเลกุล 15 โมเลกุล เท่าไหร่ 10 โมเลกุล และ A ส่วน 10 โมเลกุลทำไงต่อคะ ไปเลยค่ะ 2 นี่ 2 15ใส่ 15 เลย 10 ก็ 10 ส่วนอันนี้ยังใส่ไม่ได้ ใช่ไหมหาเลยค่ะทำไงต่อคาร์บอน 10 มีอยู่แล้ว 2 แสดงว่า x ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ 5 Y ล่ะ Y เอ้ยไฮโดรเจนยังไม่ได้ค่ะ เพราะนั้นดูตรงนี้ก่อน ออกซิเจนนี้เท่าไหร่ 30 อะตอม มีอยู่แล้วเท่าไหร่ ออกซิเจนอันนี้ 2 คูณ 10 ก็ได้ 20 ใช่ไหมออกซิเจน จะ 30 ก็แสดงว่าออกซิเจนนี้ต้องเท่าไหร่ 10 ได้แล้ว พอดุลออกซิเจนซ้ายขวาให้มันเท่ากันสิ่งที่เราได้ก็คือไฮโดรเจนเท่าไหร่ 20 ใช่ไหม2คูณ10 ได้ 20 มีอยู่แล้ว2ไฮโดรเจนทำไงจะ 20 ก็แสดงว่า y ต้องเท่ากับเท่าไหร่ 10 ถูกไหมY ต้องเท่ากับ 10 เพราะฉะนั้น สูตรโมเลกุลของไฮโดรคาร์บอนนี่คือ 4 5 HY ก็คือ 10 ได้แล้ว โจทย์ถามไอน้ำไหมไม่ถาม ถ้ากรณีข้อกาเราก็จบแค่ตรงนี้ใช่ไหมข้อเขียนก็หน่อย โชว์ความเก่าว่าไม่ถามที่ก็ตอบได้นะนี่ใช่ไหมเนี่ยเหมือนเดิมเลย A ส่วน 10เท่ากับ 10ถึงไม่ถามก็ทำให้ดูนั้น A เท่ากับอะไร 10 คูณ 10 เท่าไหร่ 100ถ้าครูถามเกิดไอน้ำเท่าไหร่ เกิดไอน้ำเท่ากับ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม ลอกหรือไม่ลอกก็ได้อันนี้แต่อันนี้ตรงนั้นโอเคนะคะ ต่อไป เอานี้ก่อน